ลองนึกภาพคุณเดินผ่านแม่ค้าดอกไม้ริมถนนในคืนฝนพรำ เธอยื่นช่อกุหลาบให้คุณพร้อมโน้ตเล็กๆที่เขียนว่า จากภรรยา คุณไม่เคยเปิดอ่านจนกระทั่งหลายปีต่อมาโน้ตใบเดิมกลับมาปรากฏอีกครั้ง พร้อมเจ้าของมัน ที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่แค่เรื่องรักหรือความทรงจำ แต่มันคือการนัดพบที่คุณอาจไม่มีวันได้กลับมาเล่าให้ใครฟัง ฝนโปรยเม็ดเล็กลงมาบนถนนคอนกรีตที่เปียกชื้น กลิ่นดินผสมกลิ่นน้ำฝนลอยคลุ้งในอากาศ ลมเย็นพัดผ่านหน้าผากของหญิงวัยกลางคนที่ยืนอยู่ข้างแผงดอกไม้ เธอสวมเสื้อกันฝนสีซีดและหมวกปีกกว้างบังใบหน้า มือของเธอจัดช่อดอกกุหลาบสีแดงสดอย่างตั้งใจ เสียงเครื่องยนต์และเสียงบีบแตรดังแข่งกันจากถนนที่แออัด ฝั่งตรงข้ามมีชายคนหนึ่งก้าวลงจากรถสีดำเงาวับ เขาสวมสูทเรียบหรูเดินตรงไปยังร้านกาแฟริมฟุตบาท หญิงแม่ค้าดอกไม้สูดหายใจลึก เธอหยิบช่อดอกไม้ที่จัดเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมา ในช่อมีการสอดกระดาษโน้ตพับครึ่งอย่างบรรจง ตัวหนังสือบนนั้นเขียนด้วยหมึกสีฟ้าจากภรรยา ฝ่ามือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อเดินข้ามถนน น้ำกระเด็นจากร่องฟุตบาทเปื้อนปลายกางเกง ชายคนนั้นนั่งลงที่โต๊ะริมกระจกกำลังหัวเราะกับหญิงสาวผมยาว แววตาของหญิงแม่ค้าดอกไม้จ้องไม่กระพริบ เธอยื่นช่อดอกไม้ตรงหน้าเขา ชายหนุ่มชะงักยิ้มจางลงทันที มือเขารับช่อไว้แต่ดวงตากลับเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อสิ่งที่เห็น หญิงสาวผมยาวข้างๆเงียบกริบสายตาเริ่มหวาดระแวง เสียงฝนข้างนอกกระหน่ำหนักขึ้น หยดน้ำฝนเกาะบนกระจกสะท้อนใบหน้าซีดเผือดของเขา มือของชายหนุ่มค้างอยู่กลางอากาศ เขามองช่อดอกไม้ราวกับมันเป็นของร้อน หญิงแม่ค้าดอกไม้ยังยืนนิ่งดวงตาของเธอเหมือนอ่านทุกความลับที่ซ่อนอยู่ กลิ่นหอมของดอกกุหลาบตัดกับบรรยากาศตึงเครียดรอบโต๊ะ หญิงสาวผมยาวข้างเขาขยับตัวเล็กน้อย ราวกับอยากลุกหนี แต่ชายหนุ่มเอื้อมมือขวาจับแขนเธอไว้แน่น เสียงฝนกระแทกหลังคาร้านดังก้อง ลูกค้าที่นั่งโต๊ะอื่นเริ่มหันมามองด้วยความสงสัย หญิงแม่ค้าดอกไม้ถอนหายใจเบาๆแต่สายตายังคงจ้องตรงไป ชายหนุ่มเอ่ยเสียงต่ำ คุณเอามาให้ผมหรือ เธอไม่ตอบเพียงยื่นโน้ตที่สอดอยู่ในช่อดอกไม้ให้เห็นชัด เขาก้มมองตัวหนังสือที่เขียนว่า จากภรรยา ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนทันที ริมฝีปากเม้มแน่นเหงื่อเริ่มซึมออกแม้อากาศเย็น หญิงสาวผมยาวเหลือบมองโน้ตนั้นแล้วค่อยๆดึงแขนตัวเองออก เสียงแก้วกาแฟถูกวางกระแทกบนโต๊ะดังขึ้นจากบาริสเตอร์ บรรยากาศทั้งร้านเหมือนหยุดนิ่งในชั่วขณะ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นสบตากับหญิงแม่ค้าดอกไม้ ในแววตานั้นเต็มไปด้วยคำถามแต่ก็มีเงาของความกลัวซ่อนอยู่ หญิงแม่ค้าก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว สายฝนยังซัดแรงจนเสื้อกันฝนของเธอชุ่มไปหมด ร่างของเธอดูเล็กท่ามกลางเสียงจอแจของถนนแต่กลับมีพลังแปลกประหลาดที่กดดันทุกคนในโต๊ะ ชายหนุ่มหันไปมองหญิงสาวผมยาวอีกครั้ง เธอไม่พูดอะไรเพียงหยิบกระเป๋าถือขึ้นและลุกจากเก้าอี้ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังชัดในความเงียบ ประตูร้านเปิดออกลมฝนพัดเข้ามาเย็นว่า หญิงแม่ค้าดอกไม้ยังคงยืนอยู่ที่เดิม เธอมองชายหนุ่มที่ตอนนี้นั่งอยู่คนเดียว มือเขายังกำช่อดอกไม้แน่นราวกับไม่รู้ว่าควรวางมันที่ไหน เขาพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงนั้นติดขัดเหมือนคอแห้ง หญิงแม่ค้าเอียงศีรษะเล็กน้อยเหมือนกำลังตัดสินใจว่าจะพูดหรือไม่ สายตาของเขาไหววูบราวกับกลัวว่าจะได้ยินสิ่งที่เธอกำลังจะเอ่ย แล้วเธอก็ก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง ฝ่ามือของเธอสัมผัสขอบโต๊ะเย็นเยียบ กลิ่นน้ำฝนผสมกลิ่นดอกกุหลาบเข้มข้นจนชายหนุ่มเหมือนหายใจติดขัด เธอก้มลงเล็กน้อยเสียงเธอเบาแต่ชัด คุณจำดอกไม้พวกนี้ได้ไหม เขานิ่งไปแววตาเหมือนคนที่ถูกดึงกลับไปในความทรงจำบางอย่างที่ไม่อยากจำ ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ ผมไม่รู้จักคุณ หญิงแม่ค้าเพียงยิ้มบางๆแต่แววตาไม่ได้ยิ้มตาม ฝนด้านนอกยังโหมหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงฟ้าร้องดังลั่นเหมือนจะฉีกบรรยากาศเงียบงันในร้านให้ขาดออก เธอค่อยๆล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าสะพายเก่าๆ เขามองตามด้วยความระแวง ในใจเขาเหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไปแต่ไม่สามารถลุกหนีได้ เธอหยิบซองสีน้ำตาลเก่าออกมาวางลงบนโต๊ะตรงหน้าเขา หยดน้ำฝนจากมือเธอตกใส่ซองนั้นเป็นวงเล็กๆ เขามองมันราวกับซองนั้นหนักกว่าที่ควรจะเป็น มือของเขาไม่ยอมขยับ หญิงแม่ค้าก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วดึงหมวกปีกกว้างให้บังหน้ามากขึ้น ลูกค้าในร้านบางคนเริ่มหันไปมองถนนด้านนอกเหมือนอยากเลี่ยงเหตุการณ์ตรงหน้า ชายหนุ่มเอื้อมมือไปหยิบซองอย่างลังเล เสียงกระดาษขยับฟังชัดในความเงียบ เขาค่อยๆเปิดมันออก ดวงตาของเขาสั่นไหวทันทีที่เห็นสิ่งข้างใน ริมฝีปากของเขาเผยออกเหมือนจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงแม่ค้าดอกไม้ยืนมองอย่างนิ่งงันราวกับเธอรอเห็นสีหน้านั้นมาตลอด ฝนข้างนอกเริ่มเบาลงแต่เสียงหัวใจของเขากลับดังรัวในอก เขายกสายตาขึ้นช้าๆเพื่อสบตากับเธออีกครั้ง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจปนหวาดหวั่น หญิงแม่ค้าดอกไม้ยังคงยืนนิ่งเหมือนอ่านความคิดเขาได้ทุกถ้อยคำ ในซองสีน้ำตาลนั้นคือภาพถ่ายหลายใบ ภาพแรกเป็นชายหนุ่มคนเดียวกันนี้ยืนกอดหญิงสาวอีกคนที่ไม่ใช่คนในร้านเมื่อครู่ ภาพถัดไปเป็นภาพที่ถ่ายในห้องพักโรงแรมแสงไฟสลัวสะท้อนเงาสองร่างบนผ้าปูเตียงสีขาว เขากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอนิ้วมือเริ่มสั่นจนเกือบทำภาพร่วงลงพื้น กลิ่นดอกกุหลาบยังคงลอยอบอวลแต่ตอนนี้กลับทำให้เขารู้สึกอึดอัด เขายกสายตาขึ้นมองหญิงแม่ค้าอีกครั้ง เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยก่อนจะพูดด้วยเสียงเรียบ ดอกไม้ช่อนั้นภรรยาของคุณฝากมาให้ เขาหายใจแรงขึ้นทันทีราวกับลมหายใจติดขัด บรรยากาศในร้านเริ่มตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม ลูกค้าหลายคนแสร้งก้มหน้ามองแก้วกาแฟแต่หูยังคงเงียบฟังทุกคำ ชายหนุ่มพยายามฝืนยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นแข็งกระด้าง ผมคิดว่าคุณคงจำผิดคนอย่างผมไม่มี เสียงของเขาสะดุดเมื่อหญิงแม่ค้าชูมือขึ้นช้าๆ ในมือมีโทรศัพท์เครื่องเก่าหน้าจอสว่างขึ้น พร้อมภาพถ่ายเดียวกับในซอง เขาก้มหน้าลงทันทีราวกับไม่อยากเห็น เสียงฝนข้างนอกเริ่มเงียบลงเหลือเพียงเสียงน้ำหยดจากชายคา หญิงแม่ค้าก้าวถอยหลังอีกหนึ่งก้าวแต่สายตายังคงไม่ละจากเขา ถ้าคุณคิดว่ามันจบแค่นี้คุณคงคิดผิด คำพูดนั้นทำให้เขาขยับเก้าอี้เล็กน้อยเหมือนอยากลุกหนีแต่ขากลับหนักจนยกไม่ขึ้น เธอหมุนตัวช้าๆแล้วเดินออกไปทางประตู เสียงส้นรองเท้ายางกระทบพื้นเปียกชื้นดังเป็นจังหวะ ชายหนุ่มมองตามอย่างคนที่เพิ่งเสียการควบคุมทุกอย่าง แต่ก่อนที่เธอจะพ้นกรอบประตูเธอหยุด หันกลับมามองเขาอีกครั้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าใต้เงาหมวก ฝากบอกภรรยาด้วยว่าฉันทำตามสัญญาแล้ว จากนั้นเธอก็เดินหายไปในม่านฝนที่ยังพรำเบาๆ เขายังคงนั่งนิ่งอยู่กับโต๊ะเดิม มือกำช่อดอกไม้จนกลีบเริ่มช้ำ ภาพถ่ายในซองวางอยู่ตรงหน้าเหมือนสิ่งของต้องห้ามที่เขาไม่กล้าแตะอีก เสียงประตูร้านปิดลงช้าๆ แต่ในหัวเขายังคงได้ยินเสียงประโยคนั้นชัดเจน และกลิ่นดอกกุหลาบยังคงเกาะติดอยู่ในลมหายใจทุกครั้งที่เขาพยายามสูดอากาศเข้า เขานั่งก้มหน้าอยู่นานราวกับเวลาหยุดเดิน เสียงช้อนกระทบแก้วกาแฟจากโต๊ะอื่นดังแผ่วแต่ในหูเขามันฟังเหมือนเสียงโลหะเสียดกันจนขนลุก เขาหยิบภาพถ่ายขึ้นมาดูอีกครั้งมือสั่นจนภาพไหว ดวงตาของเขากวาดไปยังทุกใบหน้าในภาพและหยุดลงที่เงาของหญิงแม่ค้าดอกไม้ในมุมหนึ่งของภาพโรงแรม หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บแปลบ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ทำไมเธอถึงอยู่ที่นั่น ประตูร้านเปิดอีกครั้งเสียงกระดิ่งดังกรุ้งกริ้ง ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นอย่างระแวง แต่คราวนี้เป็นเด็กส่งของที่เข้ามาวางกล่องกระดาษไว้บนเคาน์เตอร์ แม้ไม่ใช่เธอแต่ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกเฝ้าดูยังคงไม่จาง เขาเก็บภาพทั้งหมดใส่ซองอย่างลวกๆแล้วสอดไว้ในกระเป๋าเสื้อสูท มือเขายังกำช่อดอกไม้ไว้แน่นราวกับมันคือหลักฐานและคำพิพากษาในเวลาเดียวกัน เสียงโทรศัพท์สั่นอยู่ในกระเป๋ากางเกง เขาควักออกมาดูหน้าจอขึ้นชื่อภรรยา หัวใจเขากระตุกเขากดรับอย่างลังเล คุณอยู่ไหน เสียงปลายสายเรียบแต่หนักแน่น เขาอึกอัก ผมกำลังจะกลับ อย่าลืมเอาของที่ฉันฝากให้เธอมาด้วย น้ำเสียงนั้นเย็นเยียบจนทำให้เขาขนลุก เขามองช่อดอกไม้ในมือแล้วกลืนน้ำลาย ได้ผมมีอยู่แล้ว สายถูกตัดไปทันที เขานั่งนิ่งหันไปมองนอกหน้าต่างที่ฝนเริ่มสาดแสงแดดยามบ่ายลอดผ่านเมฆสีหม่น เงาร่างของคนเดินผ่านริมถนนสะท้อนบนกระจกหน้าร้าน ในบรรดาเงานั้นเขาเหมือนเห็นหมวกปีกกว้างของหญิงแม่ค้าดอกไม้ปรากฏขึ้นเพียงวูบเดียว เขารีบลุกขึ้นจากโต๊ะก้าวออกไปด้านนอก ถนนยังเปียกน้ำขังสะท้อนภาพตึกสูงและท้องฟ้าที่แตกเป็นสีเทา แต่หมวกปีกกว้างนั้นไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เขาหันซ้ายมองขวามองจนกระทั่งสายตาไปหยุดที่ตรอกแคบข้างร้านกาแฟ ร่างหนึ่งในเสื้อกันฝนสีซีดกำลังก้าวลึกเข้าไป เขาลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะเดินตามเข้าไป ตรอกนั้นชื้นและมีกลิ่นอับของน้ำฝนค้างคืน เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นดังสะท้อนแต่ไม่มีเสียงฝีเท้าของเธอ เขาเร่งก้าวจนเกือบวิ่ง พอถึงทางตันมีเพียงกล่องไม้เก่าๆ และช่อดอกไม้สีซีดวางอยู่บนลัง ในช่อนั้นไม่มีโน้ตจากภรรยา แต่มีซองสีน้ำตาลอีกซองหนึ่ง มือเขาเย็นเฉียบเมื่อหยิบขึ้นมา ซองนี้หนักกว่าเดิมมาก เขาเปิดออกด้วยหัวใจเต้นแรง ข้างในมีภาพถ่ายเพียงใบเดียว เป็นภาพเขานั่งอยู่ในร้านกาแฟเมื่อครู่พร้อมช่อดอกไม้ในมือ และถัดลงมามีลายมือเดิมเขียนด้วยหมึกสีฟ้า ฉันยังอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด มือเขาชะงักค้างขณะสายตายังจ้องภาพถ่ายในมือไม่กระพริบ ลมหายใจเริ่มถี่และสั้นราวกับอากาศในตรอกนี้กำลังถูกดูดหายไป เสียงหยดน้ำจากท่อน้ำเก่าตกกระทบพื้นซีเมนต์ดังเป็นจังหวะเหมือนเสียงนับเวลาถอยหลัง เขากวาดสายตาไปรอบๆตรอกอย่างรวดเร็ว ไม่มีเงาไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของเธอ แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ข้างหลังยังคงชัดเจน เขาหันกลับทันที สิ่งที่เห็นมีเพียงผนังเปียกฝนและป้ายโฆษณาเก่าที่ลอกจนอ่านแทบไม่ออก เขากลืนน้ำลายขยำซองสีน้ำตาลไว้ในมือแล้ว รีบก้าวออกจากตรอก แสงแดดยามบ่ายที่ลอดผ่านเมฆกลับดูหม่นกว่าปกติ บนถนนเสียงรถเสียงผู้คนกลับไม่ทำให้ความอึดอัดในอกเขาลดลงเลย เขาเดินเร็วขึ้นมุ่งหน้ากลับไปยังลานจอดรถ แต่เมื่อมาถึงรถเขากลับพบว่าที่กระจกหน้ารถมีช่อดอกกุหลาบวางอยู่ กุหลาบสีแดงชุ่มน้ำฝนจนกลีบเริ่มบิดงอ เขามองไปรอบๆแต่ฝูงชนก็เดินกันขวักไขว่ราวกับไม่มีสิ่งผิดปกติ มือเขาสั่นขณะหยิบช่อดอกไม้ขึ้นมา คราวนี้ไม่มีโน้ตไม่มีซอง มีเพียงกลิ่นกุหลาบที่แรงจนเกือบขม เขาเปิดประตูรถทิ้งช่อดอกไม้ลงบนเบาะข้างคนขับและสตาร์ทรถทันที เครื่องยนต์คำรามแต่เสียงนั้นกลับถูกกลบด้วยความรู้สึกเหมือนกำลังถูกติดตาม เขามองกระจกมองหลัง ในฝูงคนที่เดินริมฟุตบาทเขาเห็นหมวกปีกกว้างโผล่ขึ้นมาจากหลังกลุ่มคนเพียงชั่ววินาที หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอีก เขาเหยียบคันเร่งขับออกจากลานจอดโดยแทบไม่มองทาง ถนนเปียกทำให้ล้อหมุนลื่นเล็กน้อยแต่เขาไม่สนใจ ทุกสัญญาณไฟทุกแยกเขาแทบไม่ชะลอรถ จนกระทั่งมาถึงคอนโดสูงใจกลางเมืองที่เขาอยู่ เขารีบจอดรถในช่องประจำและก้าวออกมาอย่างเร่งรีบ แต่เมื่อเขามองไปที่เบาะข้างคนขับช่อดอกไม้ที่วางอยู่หายไป เขานิ่งงันเหงื่อเย็นซึมออกตามต้นคอ เขาหันซ้ายหันขวาเหมือนหวังว่าจะเจอหลักฐานว่ามีคนแอบเข้ามา แต่ทุกอย่างว่างเปล่า เขารีบกดลิฟต์ขึ้นไปยังชั้นที่พัก เสียงประตูลิฟต์ปิดทำให้เขารู้สึกเหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกได้ชั่วคราว แต่ระหว่างลิฟต์กำลังขึ้นเขากลับได้กลิ่นกุหลาบแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาหันไปมองพื้นลิฟต์ที่มุมด้านหนึ่งมีหยดน้ำฝนเป็นทางลากยาวเหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้นเพียงไม่นานก่อนที่เขาเข้ามา เขาเริ่มหายใจแรง เมื่อมาถึงชั้นของตัวเองเขารีบเดินไปที่ประตูห้อง มือสั่นจนเสียบกุญแจพลาดสองครั้ง ในที่สุดเขาก็เปิดประตูเข้าไป แสงในห้องสลัวเพราะม่านยังปิดอยู่ แต่กลางโต๊ะอาหารมีช่อดอกกุหลาบสีแดงวางอยู่ พร้อมโน้ตพับครึ่งใบเล็กๆ เขาเดินเข้าไปช้าๆเหมือนขาแทบไร้แรง หยิบโน้ตขึ้นมา ในนั้นมีเพียงประโยคเดียวเขียนด้วยหมึกสีฟ้า ฉันบอกแล้วว่าฉันยังอยู่ใกล้ มือเขาชาเย็นราวกับเลือดในร่างไหลย้อนกลับ เขายืนอยู่ตรงโต๊ะอาหารนานหลายวินาทีก่อนจะค่อยๆหันไปมองรอบห้อง ทุกมุมดูเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ แต่ความรู้สึกว่ามีสายตากำลังจับจ้องอยู่จากที่ใดที่หนึ่งกลับชัดเจน เขาเดินไปที่หน้าต่างดึงม่านออกทันที แสงแดดที่ลอดผ่านเมฆหม่นส่องเข้ามาทำให้เขาต้องหรี่ตา เบื้องล่างคือถนนที่มีผู้คนเดินไปมาอย่างปกติ แต่ในกลุ่มคนนั้นเขาเห็นหมวกปีกกว้างสีซีดหันขึ้นมามองพอดี เพียงชั่ววินาทีก่อนที่ร่างนั้นจะหลบหายไปหลังเสาไฟ หัวใจเขากระแทกแรงในอก เขาปิดม่านลงทันทีแล้วถอยหลังมาพิงผนัง กลิ่นกุหลาบในห้องเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับลอยมาจากทุกทิศทาง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาภรรยา สัญญาณดังเพียงครั้งเดียวก็มีคนรับ คุณได้ของแล้วใช่ไหม เสียงปลายสายพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เขาถามด้วยเสียงสั่น เธอจะเล่าให้ฟังทั้งหมด ถ้าคุณกล้าฟัง หัวใจเขาเต้นรัว ใครกันแน่ที่ส่งดอกไม้พวกนี้ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนหัวเราะเบาๆ คนที่คุณควรจำได้ดี แต่เลือกจะลืม เขาขมวดคิ้วสายตากวาดมองไปรอบห้องอีกครั้งเหมือนกำลังหาว่าเธออยู่ตรงไหน ผมไม่เข้าใจ เสียงภรรยาเย็นลง เธอบอกแล้วใช่ไหมว่าอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด เขากลืนน้ำลาย หมายความว่าไง ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูสามครั้งก็ดังขึ้น เขาหันขวับไปที่ประตู คุณมาหาผมเหรอ เขาถามเสียงสั่นผ่านโทรศัพท์ แต่ปลายสายตอบเพียงว่า เปิดสิ เสียงหัวใจเขาดังก้องในหูเขาก้าวช้าๆไปยังประตู มือจับลูกบิดเย็นเยียบราวกับมีน้ำแข็งเกาะ เขาสูดหายใจลึกแล้วค่อยๆหมุนเปิดประตูออก หน้าห้องว่างเปล่า ไม่มีใครไม่มีแม้แต่รอยเท้าบนพรม แต่บนพื้นตรงหน้ามีเพียงซองสีน้ำตาลปิดฝนวางอยู่ เขาก้มลงหยิบมันขึ้นมา ซองนี้หนักอย่างน่าประหลาดและเย็นจนรู้สึกได้แม้ผ่านกระดาษ เขาปิดประตูกลับมาที่โต๊ะและค่อยๆเปิดซอง ข้างในคือภาพถ่ายอีกชุดหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ภาพเขากับหญิงอื่น เป็นภาพเขายืนอยู่ในห้องของตัวเองเมื่อไม่กี่นาทีก่อน และทุกภาพถูกถ่ายจากมุมต่างๆของห้องราวกับมีกล้องซ่อนอยู่หลายจุด ในภาพสุดท้ายเขากำลังยืนอยู่ข้างโต๊ะอาหาร พร้อมช่อดอกไม้ และตรงข้างหลังเขาในภาพนั้น คือร่างของหญิงแม่ค้าดอกไม้ในหมวกปีกกว้าง ยืนอยู่ในเงามืดมองตรงมาที่กล้อง มือเขาชาวาบราวกับความร้อนในร่างถูกดึงออกไปจนหมด ภาพถ่ายในมือสั่นไหว แม้เขาจะพยายามจับให้แน่น เขามองภาพสุดท้ายนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร่างหญิงแม่ค้าดอกไม้ยืนอยู่หลังเขาในมุมที่เป็นไปไม่ได้ว่าคนทั่วไปจะเข้าไปได้ โดยไม่มีเสียงหรือร่องรอย หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงกระแทกในอก เขาเงยหน้าขึ้นมองรอบห้องอีกครั้ง ทุกมุมเงียบงันแต่กลับแฝงความอึดอัดราวกับกำแพงกำลังบีบเข้ามาใกล้ กลิ่นกุหลาบยังแรงขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนซึมเข้ามาในปอด เขาเริ่มเปิดตู้เสื้อผ้าลิ้นชักใต้เตียง ทุกครั้งที่เปิดเขาหวังจะไม่พบอะไรแต่ความตึงเครียดกลับยิ่งเพิ่มขึ้น ในตู้เสื้อผ้ามีเพียงเสื้อผ้าเรียงอยู่ตามปกติ แต่ตรงมุมด้านในสุดเขาสังเกตเห็นกลีบกุหลาบสีแดงตกอยู่2-3กลีบ เขาค่อยๆยื่นมือไปเก็บขึ้นมากลีบเปียกชื้น ราวกับเพิ่งถูกเด็ดออกจากดอกสดเมื่อครู่ หัวใจเขาเต้นรัวขึ้นทันที เขารีบปิดตู้หันกลับมาอย่างลนลาน แต่ทันทีที่เขาหัน ช่อดอกไม้ที่อยู่บนโต๊ะเมื่อครู่หายไป แทนที่ด้วยซองสีน้ำตาลอีกซองหนึ่ง เขาไม่รู้ว่ามันมาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ มือเขาสั่นเมื่อหยิบมันขึ้นมา ภายในมีเพียงภาพถ่ายหนึ่งใบ เป็นภาพเขานั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นขณะกำลังมองภาพถ่ายในมือ ภาพนั้นเหมือนถูกถ่ายจากด้านหลังเพียงไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้ เขาสะดุ้งหันขวับไปมองด้านหลัง ไม่มีใคร เขาเริ่มหายใจแรงพยายามควบคุมสติ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น ชื่อบนหน้าจอคือไม่ทราบหมายเลข เขากดรับอย่างลังเล เสียงผู้หญิงแผ่วเบาแต่ชัดเจนดังขึ้น ทำไมคุณถึงทำเหมือนไม่จำฉันได้ เขานิ่งไปเสียงในหูฟังเหมือนลอยอยู่รอบตัวไม่ใช่แค่มาจากโทรศัพท์ คุณเป็นใคร เขาพูดเสียงสั่น มีเสียงหัวเราะเบาๆก่อนที่เธอจะตอบ คนที่ครั้งหนึ่ง คุณเคยสัญญาว่าจะกลับมา เขาขมวดคิ้วพยายามนึกแต่สมองกลับว่างเปล่า ผมไม่รู้จักคุณ เสียงหัวเราะแผ่วนั้นกลายเป็นเสียงถอนหายใจ นั่นแหละปัญหาของคุณ แล้วสายก็ถูกตัดไปทันที เขามองโทรศัพท์ในมือใจเต้นแรงราวกับกำลังถูกบีบ ก่อนที่เขาจะได้ขยับเสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่3 ครั้งเหมือนก่อนหน้า แต่เป็นจังหวะช้าๆ5 ครั้งหนักแน่นเหมือนตั้งใจนับ เขาจ้องไปที่ประตูขยับถอยหลังทีละก้าว เสียงเขายังคงดังต่อเนื่องจังหวะเท่าเดิม เขากลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบังคับให้ต้องเดินไปเปิด ทุกก้าวที่เดินใกล้ประตูกลิ่นกุหลาบก็ยิ่งแรงขึ้น เขาวางมือบนลูกบิด และค่อยๆหมุนมันออก ประตูเปิดออกช้าๆ แสงจากโถงทางเดินส่องเข้ามาแต่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงหน้า พื้นพรมหน้าห้องชุ่มน้ำฝนเป็นวงใหญ่ ราวกับมีใครยืนอยู่ที่นี่นานพอให้หยดน้ำก่อตัว เขากวาดสายตาไปซ้ายและขวา โถงเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของเพื่อนบ้าน แต่พอเขากำลังจะปิดประตูสายตากลับสะดุดกับสิ่งเล็กๆที่วางอยู่บนพื้นพรมตรงขอบประตู มันคือดอกกุหลาบสีแดงเพียงดอกเดียวกลีบเปียกฝนจนใกล้จะหลุดร่วง เขาก้มลงหยิบมันขึ้นมา ในขณะที่ปลายนิ้วสัมผัสกับกลีบเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังเขา ในที่สุดคุณก็เปิดประตู หัวใจเขากระแทกแรงเขาหันขวับไปด้านหลัง แต่ห้องภายในยังคงว่างเปล่า ความเย็นวาบไหลผ่านต้นคอลงไปถึงแผ่นหลัง เขารีบปิดประตูลงกลอนแน่น กลิ่นกุหลาบในห้องเริ่มเข้มข้นขึ้นจนแทบกลบอากาศ เขาวางดอกกุหลาบบนโต๊ะแต่ทันทีที่ละมือออกกลีบก็ร่วงหล่นกระจายรอบโต๊ะราวกับโดนแรงบางอย่างกระแทก เขาถอยหลังไปติดผนังหายใจแรง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้บนหน้าจอขึ้นเพียงคำว่า เธอ เขากดรับด้วยมือสั่น เสียงหญิงสาวดังขึ้นแผ่วๆแต่ชัดเจน หันมาสิ เขานิ่งไปขยับตัวไม่ได้ราวกับถูกตรึงไว้กับที่ เสียงในสายพูดซ้ำ หันมาสิฉันอยู่ข้างหลังคุณ หัวใจเขาเต้นทีจนรู้สึกเจ็บ เขาพยายามสูดหายใจลึกก่อนจะหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใคร เพียงเงาของตัวเขาเองบนผนังที่ดูยาว และบิดเบี้ยวผิดรูปเพราะแสงจากโคมไฟ เขาทรุดตัวลงนั่งมือกุมศีรษะ แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบนพื้นใต้โต๊ะ มันคือซองสีน้ำตาลอีกซองหนึ่งเปียกน้ำจนกระดาษบวม เขาหยิบมันขึ้นมาเปิดออกด้วยความลังเล ข้างในมีเพียงภาพเดียว เป็นภาพเขาตอนนี้ นั่งอยู่บนพื้นกุมศีรษะเหมือนท่าที่เขากำลังทำอยู่ทุกประการ และในมุมมืดด้านหลังของภาพ มีร่างหญิงแม่ค้าดอกไม้ในหมวกปีกกว้างยืนมองตรงมาที่เขาอย่างชัดเจน เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆไปยังมุมนั้นของห้อง ที่ซึ่งในภาพเธอยืนอยู่ หัวใจเขาเต้นทีรัวราวกับกำลังจะทะลุออกจากอก มุมนั้นของห้องยังคงว่างเปล่า มีเพียงเงาของเฟอร์นิเจอร์ที่ทอดลงบนพื้นจากแสงโคมไฟ แต่ความเย็นที่แผ่ววาบมาจากจุดนั้นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ กลิ่นกุหลาบยังอบอวลหนักแน่นจนเหมือนซึมเข้าสู่กระดูก เขาค่อยๆลุกขึ้นก้าวช้าๆเข้าไปใกล้มุมนั้น ทุกย่างก้าวเสียงในหัวเหมือนดังขึ้น เสียงฝีเท้าของตัวเขาเองแต่กลับไม่ตรงจังหวะกับที่เดิน เมื่อมาถึงตรงนั้นเขายื่นมือออกไป ปลายนิ้วแตะเพียงความว่างเปล่า แต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ทันใดนั้นไฟในห้องกระพริบแรงสองครั้งก่อนจะดับลงทั้งหมด เขายืนอยู่กลางความมืดสนิทเสียงลมหายใจดังชัดเจนเกินไป ในเงามืดเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลังเขา ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น จนเหมือนหยุดอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว เขาไม่กล้าหันกลับไป แล้วเสียงกระซิบก็แผ่วลงข้างหู คุณยังไม่รู้จริงๆหรือว่าฉันเป็นใคร เขาแข็งทื่อร่างกายไม่ตอบสนอง ความเงียบชั่วขณะถูกทำลายด้วยเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นนอกหน้าต่าง แสงสายฟ้าส่องเข้ามาในห้องเพียงเสี้ยววินาที และในแสงนั้นเขาเห็นร่างเธอชัดเจนอยู่ตรงหน้า หมวกปีกกว้างปิดบังครึ่งใบหน้าแต่ดวงตาที่มองเขาเต็มไปด้วยความโกรธปนาเศร้า ก่อนที่ไฟจะดับกลับสู่ความมืดร่างนั้นหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ เขาหอบหายใจแรงพยายามควานหาสวิตช์ไฟ เมื่อแสงกลับมาเขาเห็นบนโต๊ะอาหารมีสิ่งใหม่วางอยู่ เป็นช่อดอกกุหลาบขนาดใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า กลีบแต่ละกลีบชุ่มน้ำจนหยดลงบนโต๊ะ และตรงกลางช่อมีมีดพับด้ามเงินปักอยู่ ที่ใบมีดมีรอยสลักชื่อของเขาเองอย่างชัดเจน เขาถอยหลังไปติดผนังจิตใจปั่นป่วนจนแทบแตกเป็นเสี่ยง มือสั่นขณะหยิบมีดขึ้นมา ใต้ช่อดอกไม้มีกระดาษโน้ตใบหนึ่ง ลายมือหมึกสีฟ้าเขียนเพียงสั้นๆ เรายังไม่จบกัน จนกว่าคุณจะจำได้ เขายืนนิ่งจ้องประโยคบนกระดาษราวกับมันจะให้คำตอบที่เขาตามหา แต่ยิ่งอ่านซ้ำความงุนงงกลับยิ่งหนักขึ้น จำได้เขาพึมพำกับตัวเองเสียงแทบไม่ออกจากลำคอ มือที่ถือมีดพับสั่นจนโลหะกระทบกันเบาๆ ภาพใบหน้าภรรยาผุดขึ้นมาในหัว แต่ไม่ใช่ความทรงจำที่มีหญิงแม่ค้าดอกไม้เลยสักครั้ง หรือว่าภรรยากับเธอจะรู้จักกัน ความคิดนั้นแล่นผ่านเร็วแต่ก็ทำให้เขาใจสั่นมากกว่าเดิม เขาโยนช่อดอกไม้ลงพื้นกลีบกระจายเต็มห้องราวกับเลือดสีแดงสาดไปทั่ว กลิ่นกุหลาบแรงจนแทบหายใจไม่ออก เขารีบเดินไปที่ตู้เย็นคว้าขวดน้ำขึ้นมาดื่ม รวดเดียวแต่รสขมแปลกๆทำให้เขาชะงัก พอมองดูดีๆในน้ำใสมีเศษกลีบกุหลาบเล็กๆลอยอยู่ เขาปล่อยขวดตกพื้นทันทีน้ำกระจายไปทั่ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากเธอหรือหมายเลขแปลก บนหน้าจอขึ้นว่าบ้าน หัวใจเขากระแทกแรงเขาไม่ได้บันทึกชื่อนี้ไว้ในโทรศัพท์ มือสั่นเมื่อกดรับ เสียงผู้หญิงพูดขึ้นชัดเจนลึกและเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ กลับมาเถอะ เขากัดฟัน คุณเป็นใครกันแน่ มีเสียงหัวเราะเบาๆก่อนตอบ คนที่คุณทิ้งไว้ ตรงที่เริ่มต้นทุกอย่าง เขาพยายามถามต่อแต่สายถูกตัดทันที ตรงที่เริ่มต้นทุกอย่าง ประโยคนั้นก้องอยู่ในหัว ภาพย้อนกลับมาร้านดอกไม้เก่าๆ ริมถนนฝั่งตะวันตกของเมืองที่เขาเคยไปเมื่อหลายปีก่อน ความจำพร่าเลือน เสียงหัวเราะเสียงสัญญาเสียงฝนวันนั้น เขารู้สึกเวียนหัวจนต้องนั่งลง ทันใดนั้นไฟในห้องก็กระพริบและดับลงอีกครั้ง ในความมืดสนิทเสียงฝีเท้าดังขึ้นช้าๆจากมุมห้อง ใกล้เข้ามา กลิ่นกุหลาบแรงขึ้นทุกวินาที แล้วเสียงกระซิบก็ดังชัดตรงข้างหู ฉันรอคุณมานานพอแล้ว เขากลั้นหายใจเสียงหัวใจเต้นดังกว่าฝนที่ซัดกระจก ในเงามืดเขารู้สึกถึงลมหายใจอุ่นแผ่วที่ข้างแก้ม เขาพยายามขยับตัวแต่ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ กลิ่นกุหลาบแรงขึ้นจนเหมือนจะอัดแน่นอยู่ในปอด แล้วปลายนิ้วเย็นเฉียบก็ลากช้าๆจากต้นคอไล่ลงมาตามบ่า เขาสะดุ้งแต่ไม่อาจขยับหนี เสียงหัวเราะเบาๆดังข้างหูอีกครั้ง จำได้หรือยังวันนั้น ที่คุณรับช่อดอกไม้จากฉัน ภาพในหัวเขาเริ่มชัดขึ้น วันฝนตกหน้าร้านดอกไม้ริมถนนเล็กๆหญิงสาวในชุดเดรสสีขาวยื่นช่อกุหลาบให้เขาพร้อมโน้ตเล็กๆที่เขาไม่ได้อ่านแล้วเขาก็เดินจากไปโดยไม่หันกลับ เสียงของเธอในปัจจุบันกระซิบต่อคุณคิดว่ามันจบ แต่สำหรับฉันมันเพิ่งเริ่ม ทันใดนั้นแสงไฟกลับมาสว่างทั่วห้อง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงหน้าเขา มีเพียงช่อดอกกุหลาบสีแดงเข้มวางอยู่บนโต๊ะกลางห้อง กลีบกุหลาบด้านในชุ่มน้ำจนสีเกือบดำ และในใจกลางช่อมีโน้ตใบใหม่ เขาเอื้อมมือไปหยิบเปิดออกช้าๆลายมือหมึกฟ้าคุ้นตาเขียนว่า คืนพรุ่งนี้เจอกันตรงที่เดิม เขานั่งนิ่งจ้องกระดาษโน้ตในมือเหมือนมันเป็นประตูไปสู่อดีตที่เขาพยายามลืม หัวใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นเป็นเพราะความกลัวปนความไม่แน่ใจ ที่เดิมคำสองคำนั้นชัดเจนเกินไปสำหรับเขาที่อยากลืมทุกอย่าง ภาพร้านดอกไม้ริมถนนเก่าแก่ผนังไม้สีซีดลอกกลิ่นดินเปียก และกลีบดอกไม้เปียกฝนกลับมาชัดเจนในหัว เขาจำได้ว่าครั้งนั้นเขาเพิ่งทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรง ออกจากบ้านด้วยหัวใจหนักอึ้งและบังเอิญหยุดยืนหลบฝนตรงหน้าร้านนั้น หญิงสาวคนหนึ่งใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแต่แฝงความเศร้าลึก ยื่นช่อกุหลาบให้เขาโดยไม่พูดอะไร เพียงมีโน้ตผูกไว้ที่ก้านด้วยริบบิ้นสีเงิน เขาจำได้ว่าเขาไม่ได้เปิดอ่าน แค่ยิ้มบางๆและรับมาก่อนเดินจากไปโดยไม่มองกลับ และนั่น คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เขาเริ่มสงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นกับแม่ค้าดอกไม้ที่เขาเพิ่งพบอาจเป็นคนเดียวกัน แต่คำถามสำคัญคือเธอเป็นเพียงคนธรรมดาหรือเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ คืนนั้นเขานอนไม่หลับ ทุกครั้งที่หลับตาเขาเห็นภาพกลีบกุหลาบสีแดงร่วงหล่นช้าๆราวกับตกอยู่ในน้ำลึก และได้ยินเสียงกระซิบซ้ำแล้วซ้ำเล่าคืนพรุ่งนี้เจอกันตรงที่เดิม เมื่อเช้าของวันถัดมาแสงอาทิตย์แทบไม่ช่วยให้ความรู้สึกแปลกๆในใจจางลง เขาพยายามใช้ชีวิตตามปกติแต่สายตากลับเฝ้าจับจ้องไปที่นาฬิกา เขารู้ว่าพอตกค่ำเขาจะต้องไปที่นั่น ไม่ใช่เพราะอยากเจอแต่เพราะความจริงกำลังเรียกหา พอตกดึกเมืองเริ่มเงียบถนนเปียกฝนจากพายุช่วงบ่าย เขาสวมเสื้อกันฝนสีดำเดินลัดเลาะไปยังย่านเก่า เสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกดังก้องในตรอกแคบๆเมื่อมาถึงหน้าร้านดอกไม้เขาพบว่าไม่มีร้านแล้ว มีเพียงพื้นที่รกร้างเต็มไปด้วยหญ้าสูงและเศษไม้ผุพัง กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นกุหลาบอ่อนๆลอยมาแต่จมูก เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ฝนเริ่มโปรยลงมาเบาๆ แล้วเขาเห็นตรงกลางพื้นที่รกร้างมีต้นไม้เล็กๆตั้งอยู่ บนต้นนั้นวางช่อกุหลาบสีแดงสดเพียงช่อเดียว และข้างๆช่อดอกไม้มีโน้ตแผ่นหนึ่งเปียกฝนจนหมึกเริ่มเลือน เขาหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง แต่ทันทีที่อ่านประโยคแรก เขารู้สึกว่ามีเงาเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง เขาหันขวับไปทันที ในสายฝนพรำหญิงสาวในชุดเดรสสีขาวยืนอยู่เพียงไม่กี่ก้าว ผมยาวเปียกแนบแก้มใบหน้ายังคงงดงามแต่ดวงตาลึกดำราวกับบ่อน้ำไม่มีก้น เธอยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับวันนั้น ในที่สุดคุณก็กลับมา เสียงของเธอนุ่มนวลแต่กรีดลงในหัวใจ เขาก้าวถอยแต่เท้ากลับจมลงไปในดินนุ่มชื้นเหมือนถูกมือมองไม่เห็นดึงไว้ เธอก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นกุหลาบแรงขึ้นจนอากาศรอบตัวหนักหน่วง มือเย็นเฉียบของเธอยื่นช่อกุหลาบใหม่ให้เขาพร้อมโน้ตผูกด้วยริบบิ้นสีเงิน เขามองลงไปเห็นคราบน้ำตาและเลือดซึมอยู่ตามกลีบดอกไม้ อ่านสิ เธอกระซิบดวงตาไม่กระพริบ ด้วยแรงบางอย่างที่เขาต้านไม่ไหวเขาคลี่โน้ตออก ตัวหนังสือบรรจงเขียนว่าจากภรรยา ทันทีที่อ่านจบลมหายใจเขาก็ขาดห่วง ภาพรอบตัวหมุนวนอย่างบ้าคลั่งเสียงฝนแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะของเธอ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท และช่อกุหลาบก็ร่วงลงบนพื้นดินเปียก เหลือเพียงกลิ่นหอมแรงที่ยังคงวงเวียนไม่หายไปไหน